มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกันดีกว่านะ
นี่ไงฉันก็ออกกำลังกายอยู่เนี่ยยืดไม่ถึงขาเลยแฮะ
ต้องยืดเส้นยืดสายก่อนจะออกกำลังกายไม่งั้นเดี๋ยวเส้นยืดนะปวดขานะขอบอก
ว่าแต่ว่าจะรีบออกกำลังกายไปทำอะไรกันน่ะ
อ๋อวันเนี้ยเหรอฉันจะไปเก็บลูกสตรอเบอรี่ป่าข้างบนภูเขาน่ะ
สตรอเบอรี่บนภูเขาครั้งที่แล้วเหมือนเก็บไปแล้วแฮะ
ยังเก็บมาไม่หมดเลยคราวนี้ฉันออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงรับรองได้เลยว่าคราวนี้นะนะฉันจะต้องแข็งแรงสู้กับสตรอเบอรี่ป่าและไม่ตัวแดงแน่นอน
กำลังจะทักอยู่เลยว่าเดี๋ยวก็กลายเป็นสตรอเบอรี่ไปอีกหรอก
ไม่เป็นหรอกหน้าคราวนี้เพราะว่าฉันร่างกายแข็งแรงแล้ว
อ่ะงั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
คราวนี้จะเก็บลงมาให้หมดเลยก็แล้วกัน
มีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่เป็นสินะครั้งที่แล้ว
ก็ใช่ไงเพราะว่านายออกกำลังกายตลอดนะปุ๊กปิ๊ก
เพราะว่าฉันเป็นแมวหรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าจะเป็นไปได้แต่ครั้งนี้นะนะรับรองได้เลยว่าฉันจะไม่เป็นสตรอเบอรี่แน่นอน <laughs> วิ่งไปชวนพี่เอกเนี่ยตอนนี้พี่เอกก็ออกกำลังกายเหมือนกันเห็นเปล่า
แล้ววิ่งไปไหนเนี่ย ฮึบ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 
พี่เอกไปได้แล้ว
บูบูบู
บอรีบไปเร็วเข้าเดี๋ยวสตรอเบอรี่ป่าเขาจะล่วงหล่นลงมาหมดนะ
ยังไม่ครบ สองหมื่นห้าพัน ครั้งเลย
ฮะอะไรนะ ซิทอัพ สองหมื่นห้าพัน ครั้งเลยงั้นเหรอ
นี่มันวิดพื้นไม่ใช่ซิทอัพ
อ๋อวิดพื้นครบ สองหมื่นห้าพัน ครั้งหรือยังอ่ะ
ยังไม่ครบอ่ะ
ได้กี่รอบแล้วล่ะ
ยี่สิบสี่ครั้ง
<laughs> ถ้าได้สัก สองหมื่นห้าพัน ครั้งสงสัยเพจกล้ามโตแน่นอน
แล้วก็นับรวมกันไปทุกวันดิ
มาเร็วเข้าป่านนี้สตรอเบอรี่ป่าหมดภูเขาแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ
ไม่มีใครขึ้นไปเก็บหรอกเพราะว่ากินเข้าไปกลายเป็นสตรอเบอรี่กันหมดอะ
อ๋อจริงเหรอ
จำไม่ได้หรือไงเนี่ย
จำได้แต่แบบว่าคราวนี้กินเข้าไปไม่กลายเป็นสตรอเบอรี่แน่นอน
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราแข็งแรง
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เอาแล้วโบ้ไปไหนแล้วนะ
อ้าวเมื่อกี้โบก็วิ่งตามมาแล้วไม่ใช่หรอ
โบ้อยู่ไหนนะโบ้
โบ
โบ้เป็นไรเหรอ
สงสัยจะเหนื่อยแล้วมั้ง
โบ้ โบ้นายอยู่ไหนอ่ะ
โบ
โอ้โห เดินมาอย่างช้าสงสัยจะเหนื่อยจริงๆด้วยแฮะ
ถ้าทางเจ้าโบจะหมดแรงซะแล้ว
โบ้มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันขับรถพาไปส่ง
โบโบโบ
มาก่อนเถอะนะ
โบ
มาเร็วเข้า
ทำไมถือกระเป๋าไปอย่างนั้นน่ะ
สงสัยโบ้ท่าจังจะเหนื่อย
อุ้มไปเลยเนี่ยนะ
มาเร็วอุ้มขึ้นรถมา
งั้นก็ขึ้นรถมาเร็วโบ
มาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขาไปเก็บสตรอเบอรี่ป่ามาให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
ฉันว่าไม่ต้องเก็บมาก็ได้นะ
ทำไมล่ะปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวคราวนี้ฉันจะไม่ทำแค่แบบของกินอย่างเดียวฉันจะมาทำเป็นบ้านด้วย
สตรอเบอรี่เนี่ยนะมาทำบ้าน
ใช่ทาสีให้กลายเป็นบ้านสตรอเบอรี่เลยล่ะขอบอก
เออพี่ฝนขับดีๆหน่อย
พี่ฝนก็ขับดีๆอยู่แต่รถดูท่าทางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ล้อหลุด
คือรถแบบนี้เขาไม่ขับตะแคงกันนะ
<laughs> ขับในชีวิตจริงไม่ได้นะทุกคน
ขับดีๆ
นี่ไงกำลังขับดีๆอยู่
พี่เอกว่าเปลี่ยนที่กับโบ้ก็ดีเหมือนกันนะ
มาเร็วเข้าเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปบนภูเขาโอ้โหโอ้โหแย่แล้ว
ก็บอกแล้วว่าให้ขับดีๆแล้วจะไปต่อไงเนี่ย
รถหงายเลยพวกเรา
เออรถหงายซะแล้วทำไงเดีย
ไม่เป็นไรพี่ฝนมีรถคันใหม่พับใส่ในกระเป๋ามาแล้ว
รถอะไรพับใส่ในกระเป๋า
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูเนี่ยรถพับได้เห็นหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ด้วย
รถสำรอง
เนี่ยมาแล้วพวกเรา <laughs> รถคันสีชมพูด้วย
มองไม่เห็นอะไรเลย
มาเร็วเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะพาขึ้นไปบนภูเขานะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เหยียบเบรกค้างไว้ทำไมอ่ะ
เหยียบเบรกทำไมอ่ะ
ก็ดูดิไฟแดงเลยข้างหลัง
<laughs> เอาใครเหยียบเบรกบ้าหรือเปล่า
ก็พี่ฝนนั่นแหละเป็นคนเหยียบเบรก
ฮืบมาแล้วมีโอ้โหสตรอเบอรี่ป่ายังอยู่จริงๆด้วยแฮะ
ก็อยู่อยู่แล้วไม่มีใครกล้าขึ้นมากินหรอก
ฮะจริงเหรอ
ก็พวกเราลงไปครั้งที่แล้วเขาก็เห็นว่าเราแดงทั้งตัว
เออเออใช่จริงด้วยแต่คราวนี้นะคราวนี้พวกเราจะต้องกินได้อย่างอร่อยแน่นอน
แล้วจะไปเก็บตรงไหนก่อนนะ
อืมเก็บแถวๆนี่แหละฉันเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว
ไม้ปัดแมงวันเนี่ยนะ
ปุ๊กปิ๊กบ่อเพกรออยู่นี่นะไม่ต้องตามมา
เออไม่ตามไปอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเก็บสตรอเบอรี่ป่าแล้วเพกก็เก็บตรงที่ที่หล่นลงมานะ
เดี๋ยวเพกเก็บที่หล่นลงมาให้
อ่ารับรองได้คราวนี้เราปลอดภัยแน่นอน
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจเอาละนะจะไปเก็บแล้วนะ
แล้วบินขึ้นไปไหนเนี่ย
นี่ไงบินขึ้นไปเก็บนี่ไง
จะได้ไหม
ได้ได้ฮึบตึมเลยตึมเลยตึมโอ้โหหล่นลงมาแล้ว
เม็ดสตรอเบอรี่ไม่ร่วงลงมาด้วยอะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนดูท่าทางวิธีนี้น่าจะไม่ปลอดภัยใช้วิธีใหม่ก็แล้วกัน
แล้วเราจะได้กินดีๆไหมเนี่ย
ฮะได้กินดีแน่นอนรับรองได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
อ่ะ
เอาละนะตึม
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ตึมตึมไหมตึมไหม ตึมตึมเร็วเข้าตึมมีหล่นลงมาแล้ว
ฉันว่าต้นสตรอเบอรี่นี่แข็งแรงเกินไปนะ
ตึมเลยหล่นลงมาไหมอ่ะ
ไม่เห็นหล่นเลยพี่ฝน
ฮะหล่นแล้วหล่นแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มาแล้ว
หล่นลงมากลายเป็นแอปเปิลเฉย
แอปเปิ้ลที่ไหนนี่สตรอเบอรี่ เมมาแล้วเดี๋ยวเก็บให้หมดทุกต้นเหรอ
ไม่มีความแม่นเลย
เดี๋ยวก่อนแม่มาแล้วนี่เหลือต้นสุดท้าย
แล้วจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
อ๋อนี่ไงจะไปสร้างบ้าน
สตรอเบอรี่อะนะ
ใช่จะไปทาสีบ้านปื้มเลยนี่โอ้โหอ่ะอ่ะมีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน นี่ต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วพวกเรา
โบ้นายหลบออกมาหน่อย
ตื้มไหมตื้มไหมโอ้โห นี่ตื้มหมดแล้ว
บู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 
<laughs> บ้าปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
ปุ๊กปิ๊กฉันไม่เห็นนายแล้ว
ช่างอยู่ข้างล่างเนี่ยลงมาดิ
นายหายไปไหนของนาย
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> พี่เอกปุ๊กปิ๊กวิ่งหนีไปแล้ว
พี่เอกว่าน่าจะโดนสตรอเบอรี่กระเด็นไปใส่เมื่อกี้เนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราขับรถลงเขาไปแล้วก็ตามปุ๊กปิ๊กไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ
แล้วสตรอเบอรี่นี่จะเก็บไปทำไมหมดเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะไปทาสีบ้าน
ทาสีบ้านด้วยสตรอเบอรี่ได้ที่ไหนอะ
ทาได้แน่นอนรับรองได้เลยเดี๋ยวพาไปดู
แล้วมดไม่ขึ้นเหรอ
มดไม่ขึ้นหรอกนะ
มดไม่ขึ้นเพราะว่าสตรอเบอรี่ที่นี่มด
เขาไม่กิน
มดไม่กิน
<laughs> มาเร็วเข้าอือโอ้โหปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนของนาย
พี่เอกว่าน่าจะต้องเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งก่อนถึงแง่เลย
อ่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกรับรองได้ว่าคันนี้ขับไปถึงแน่นอน
แน่ใจเหรอ
แน่ใจรับรองนั่นไงรถของเรา
แล้วเมื่อไหร่จะมาเก็บรถคันนี้ไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาซ่อมทีเดียว
ฮะ
เดี๋ยวค่อยพามาซ่อมทีเดียว
โอเค
หมอนมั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 นหมอนโอ้โหดูนี่สิขนาดล้อเบี้ยวแล้วยังขับได้แหละ
ไปผิดทางว่ะเนี่ย
ไปไม่ผิดทางไปถูกทางแล้ว
พี่ฝนล้อ
<laughs> ล้อเบี้ยวไปแล้ว
ล้อมันไม่น่าจะหมุนได้แล้วนะแบบนั้นนะ
เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่ามีกลิ่นอะไรเหมือนไม่ไหม้แฮะ
กินไรไหมอ่ะ
เหมือนมีควันอะไรบางอย่างออกมาจากรถแล้วนะ
พี่ฝนน่าจะชนมากเกินไปอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะทีเนี้ย
เราน่าจะต้องลงจากรถนะ
ลงจากรถเหรอ
ถ้าเราไม่ลงจากรถเดี๋ยวรถจะชนนะ
ไม่ชนหรอกนะ
เบรกอยู่ไหมนะ
เบรกเบรกได้อยู่อืดโอ้โหนี่ไงมีกลิ่นควันออกมาโอ้โหระเบิดเหรอ
บอกแล้วไงว่าต้องออกจากรถได้แล้ว
ทำไงดีละทีเนี้ย
เฮ้ยแล้วอีกคันหนึ่งมีไหม
อีกคันหนึ่งไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
พับมาแค่คันเดียว
แล้วทำไงกับไฟตรงเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถคันนี้ก็จะดับไปเอง
ฮะไฟดับไปเอง
ใช่ใช่นี่เป็นไฟปลอม
บูบูบู
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะบินไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวตามมาทีหลังนะ
อ้าวแล้วสตรอเบอรี่ที่ถืออยู่เนี่ย
ก็นี่ไงก็ตามมานี่ไง
โอ้มันเยอะเนี่ยหนัก
นี่ไงมาแล้วถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวบ้านหลังนี้นะเราจะทาสีใหม่ อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นี่ไง
ผู้ปิ้งนายอยู่ไหนแล้ว
อยู่ในบ้านอ่ะ
อยู่ในบ้านแล้วเหรอ
ใช่ฉันเก่ง
โอ้โหทำไมคราวนี้นายมาเร็วกว่าฉันน่ะ
ฉันรีบ
งั้นงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตรงบ้านหน่อยก็แล้วกันว่าเราจะทาสีตรงไหนมั่งอะนะ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้มีสระว่ายน้ำด้วยพวกเรา
ก็มันก็ปกตินะบ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำนี่
มาเร็วเข้าลงไปว่ายในสระว่ายน้ำก่อนดีกว่าโอ้โหลงมาเล่นน้ำแบบนี้ชื่นใจใช่ไหมเหรอ
ประตูล็อกอะกว่าจะเปิดได้
มาเร็วเข้าลงมาเล่นในสระว่ายน้ำกันก่อน
โอ้ยว่ายได้แล้ว
ปุ๊กปิ๊กลงมาเร็วเมื่อกี้นายไปไหนมา
เนี่ยฉันไปเอาสตรอเบอรี่มากิน
เป็นไงมั่งอ่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวงั้นเหรอ
ทำไมรอบนี้เปรี้ยวจังเลย
อืมงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้สตรอเบอรี่เนี่ยนะมาทาสีบ้านแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยก็แล้วกันนะ
พี่ฝนจะประดับตกแต่งเข้าไปตรงนั้นน่ะเหรอ
นี่ไงประดับตกแต่งให้กลายเป็นบ้านสตรอเบอรี่แสนสวย
แล้วมันกลับมารวมลูกกันได้ยังไงอะนะ
อ่ะก็ฉันเก่งอ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมีไฟประดับนิดหน่อย
นั่นนิดหน่อยแล้วพี่ฝน
อ่าไฟประดับนิดหน่อยแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะที่กระโดดน้ำ
ที่กระโดดน้ำ
ใช่ที่กระโดดน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ลงมาด้วย
โอ้โหนี่เพิ่มอะไรเข้าไปเยอะแยะเลยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วพวกเรา
ได้แล้วเหรอ
อ่าได้แล้วบ้านอย่างสวยบ้านสตรอเบอรี่
แล้วถ้าเราเดินไปชนสตรอเบอรี่เราจะกระเด็นไหม
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรรับรองได้
แน่ใจนะว่าเราจะไม่เป็นไรอ่ะ
แน่ใจมากๆเลยมานี่มาปุ๊กปิ๊กเมื่อกี้นายหายไปไหนนะฉันตกใจหมดเลย
อุ้มฉันปกติได้เปล่า
เปียกจะไปไหนอ่ะ
เอาก็พี่ฝนให้พี่เอกไปไหนอ่ะ
จะไปไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้ไปไหนทั้งหน่อย
ไม่ได้ไปไหนใช่เปล่า
เออไม่ได้ไปไหน
แล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปไหน
โอ้โหไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เอาก็ให้พี่เอกไปไหนอ่ะ
จะให้ไปไหนเดี๋ยวจะให้พาไปดูบ้าน
ก็ไปพาไปดูบ้านก็ไปดิ
แล้วจะวิ่งหนีไปไหนอ่ะ
ก็จะบายบายทำไมอ่ะ
กดผิดมาเร็วเข้าโอ้โหคราวนี้ประกอบร่างสตรอเบอรี่มาได้ลูกใหญ่มากเหรอ
ทำไมจำนวนสตรอเบอรี่เยอะกว่าเดิมอะเนี่ย
อ๋อก็พี่ฝนนี่ไงใช้ทั้งทั้งหมดทุกต้นเหรอ
ใช้ทุกต้นเลยนะ
ใช่แล้วก็ทาสีข้างในให้กลายเป็นสีสตรอเบอรี่สีชมพูแสนสวยด้วย
ตอนนี้ตาลายไปหมดแล้วมีแต่สีชมพู
เดี๋ยวไปดูบนบ้านหน่อยก็แล้วกัน
ดีนะบันไดยังเป็นสีขาวอยู่
โอ้โหพอมองออกไปข้างนอกนะก็จะกลายเป็นลูกสตรอเบอรี่แสนสวย
สตรอเบอรี่ลูกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
เออตรงนี้ออกไปไม่ได้แฮะ
เขาออกทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่ไงนี่พามาดูตรงนี้ที่สร้างใหม่เป็นสวนน้ำนี่ไงเป็นสไลเดอร์เราจะต้องเล่นสไลเดอร์ลงไปแล้วก็ลงไปในน้ำแบบนั้นน่ะ
แล้วเล่นยังไงอ่ะ มันต้องคุกเข่าอะถึงจะสไลด์ได้
มาแล้วค่ะวู้ฮู้โอ้โห ลงมาในน้ำเย็นชื่นใจมากๆเลยนะเนี่ย
นี่พาฉันขึ้นไปด้วยดิ
พวกปิ๊กนายก็ว่ายน้ำตามฉันมา
ฉันว่ายไม่ขึ้นน่ะ
มาเร็วเข้ามาทางนี้ตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะได้แค่วิ่งเอง
โบไปไหนโบ
บูบูบู
โบไปไหนลงมาในน้ำเร็วเข้า
เจ้าโมน่าจะอยู่ข้างบนนะตอนนี้กินสตรอเบอรี่ไปหลายลูกแล้ว
สตรอเบอรี่วันนี้นะเอามาใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะทำเป็นบ้านแล้วก็มีสระว่ายน้ำสตรอเบอรี่ด้วย
สระว่ายน้ำก็เป็นสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญนะตอนนี้นะเดี๋ยวบ้านของเรานะก็จะทำมาทำมาเป็นอาหารได้ด้วยแล้วขอบอก
แล้วจะไปทำเป็นอาหารได้ไงบ้าน
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจัดการให้ดู
หมายความว่าไงอ่ะ
เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวบินไปดูรอบๆบ้านก่อนก็แล้วกันว่าตอนนี้ฉันทาสีบ้านใหม่แล้วก็มีลูกสตรอเบอรี่แปะอยู่สวยๆมากเหรอ
พี่ฝนเพกหาโบไม่เจอแล้วอ่ะ
โบ้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วดิ
แล้วที่สำคัญนะมีเขาเรียกว่าอะไรนะสไลเดอร์ลงมาในสระว่ายน้ำเล่นสนุกมากเลยละขอบอก
แล้วพี่ฝนหายไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ในสระว่ายน้ำไง
อ้าวอุตส่าห์วิ่งออกมาข้างนอกกลับไปที่สระว่ายน้ำเฉยเลย
หิวกันหรือยังอ่ะ
จะทำอะไรให้กินเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวจะทำสตรอเบอรี่ปั่นให้กิน
นั่นเครื่องปั่นสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ เครื่องปั่นสตรอเบอรี่อัตโนมัติ
หลบนะทุกคน
อ่ะทุกคนหลบก่อนนะ
พี่เอกว่ายืนตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะ
อ่ะยืนไกลๆหน่อยเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการทำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นให้กินฮึบ
ก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่กระเด็นมาโดนเราหรอกมั้ง
อ่าเอาละตอนนี้ได้กินแล้ว
สตรอเบอรี่ปั่นแล้วเหรอ
ใช่สตรอเบอรี่ปั่นเรียบร้อยแล้ว
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
สตรอเบอรี่ที่ติดหัวฉันอยู่เนี่ย
ก็สตรอเบอรี่ปั่นไง
โอ้แล้วมีลูกเล็กด้วยอ่ะ
มีลูกเล็กด้วยแถมมีรอบบ้านเลย
พี่ฝน
ฮะ
ไปไหนอีกแล้ว
อ๋อมีเพื่อนมาเยี่ยมเดี๋ยวจะต้องปั่นน้ำสตรอเบอรี่ให้เพื่อนกินด้วย
เหมือนกับเขาอยากจะกินสตรอเบอรี่นะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วใช่แล้วงั้นเดี๋ยวพี่ฝนนาจะจัดการสตรอเบอรี่ปั่นให้กับทุกคนทั้งเมืองเลยดีกว่านะ
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่หมดนี่เหรอ
อ่ะแล้วเขาจะไม่ตัวเป็นสีแดงกันเหรอเนี่ย
อ๋อไม่เป็นแล้วอันนี้พี่ฝนปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นสตรอเบอรี่ที่ปรับปรุงแล้ว
ใช่กินได้อร่อย
กินได้อร่อยด้วย
ใช่กินได้อร่อยด้วยเนี่ยมีบ้านเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ทำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นได้ด้วยอร่อยมากเหรอ
หายไปไหนก็วิ่งตามไม่ทัน
มาแล้วค่ะตอนนี้เรามากินสตรอเบอรี่พร้อมกันดีกว่านะ
โบกับปุ๊กปิ๊กอ่ะ
อยู่นี่ไง
ฉันมานี่แล้ว
อ๋อในที่สุดวันนี้พวกเราก็ได้กินสตรอเบอรี่ปั่นแถมทำบ้านสตรอเบอรี่ได้ด้วยนะเนี่ย
โบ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 
โบว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าดีแล้วกินได้ตัวไม่แดงเหมือนเดิม
นะถูกต้องล่ะ